รุก!
Channel.
ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมวันนี้ผมก็นำเกมการเล่นของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆพี่น้องๆกันเหมือนเดิมนะครับ หมากสีขาววันนี้เป็นของ เอ ไอ นะครับหมากสีแดงเป็นของผู้เล่น PlayOK เอ่อเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปเริ่มรับชมรูปแบบการผูกหมากรูปแบบการถอดหมากขยายหมากเข้าทำแต้มกันไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับหมากขาวของ เอ ไอ เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาครับ ฝั่งผู้เล่นโอเค เลือกหยิบโคนเดินขึ้นมาครับ เอ ไอ เดินโคนเช่นเดียวกันครับ จะผูกหมากในลักษณะไหนครับสำหรับ เกมกระดานนี้ เอ ไอ ปูสองเบี้ยกลางกระดานขึ้นไปครับ ฝั่งผู้เล่นโอเค เลือกหยิบเบี้ยตัวนี้เดินขึ้นมา เอ ไอ โดดม้าขึ้นมาครับจะเป็นม้าเทียมหรือเปล่าครับโค้งเมฆลักษณะนี้ ฝั่งผู้เล่นโอเคโดดม้าขึ้นมาผูกกันไว้ครับเป็นม้าโยงขวาครับ นะครับทะแยงเม็ดขึ้นมาครับสำหรับ เอ ไอ ฝั่งผู้เล่นโอเค ปูสองเบี้ยขึ้นมาครับ เอาละครับจะผูกหมาก ตั้งรับแล้วก็ จู่โจมกันยังไงครับในกระดานนี้ เอาละครับ โดดม้ามาเทียมครับสำหรับ เอ ไอ ฝั่งผู้เล่นโอเค ทะแยงเม็ดขึ้นมาประจำตำแหน่งครับ เลือกเดินโคนขึ้นมาผูกเม็ดไว้ครับสำหรับ เอ ไอ เอาละครับ เดินโคนขึ้นมาเหมือนกันครับสำหรับผู้เล่น PlayOK รูปแบบการผูกหมากของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK นั้นก็ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับ เอ ไอ จังหวะนี้ชิงกินตัดครับ กินตัดไปก่อนครับผม ฝั่งผู้เล่น PlayOK ก็เลือกใช้เบี้ยตัวนี้กินขึ้นมาเพื่อรักษาโครงเบี้ยไว้ครับ แนวการตั้งรับ เอ ไอ เดินเบี้ยตัวนี้เปิดขึ้นไปครับ จะแลกเลยไหมครับไม่แลกครับเลือกเดินเบี้ยตัวนี้ยันครับผมเป็นเบี้ยสูงครับผมเอาละครับ เอ ไอ มาเล่นเบี้ยตัวนี้มั้งครับปูสองเบี้ยขึ้นไป ฝั่งผู้เล่นตัวโอเค หยิบเบี้ยตัวนี้เดินขึ้นมาครับ จะแลกหรือเปล่าครับ เอ ไอ เปิดเบี้ยตัวนี้เป็นเบี้ยกามปูครับ เอาละครับจะฝังไหมครับสำหรับผู้เล่นโอเคจะเล่นเบี้ย ตัวนี้เดินขึ้นมายันครับอือหือเอาละครับ สนุกนะครับกระดานนี้ เปิดเบี้ยคู่ริมกระดานฝั่งซ้ายครับ เอ ไอ เดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาผูกเบี้ยสูงนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK นะครับ เอ ไอ เลือกโยกเรือมากดตานี้ครับ การจะถอดหมากเข้าไปหาผู้เล่น PlayOK ได้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ต้องผ่านค่อนข้างจะหลายชั้นนะครับ ดูว่า เอ ไอ นั้นจะมีวิธีถอดหมากยังไงนะครับ ในกระดานนี้ ผ่านเบี้ยผ่านม้าผ่านโคนนะครับ ก็จะถึงขุนนะครับ ดูว่าจะใช้วิธีไหนนะครับ ให้เราได้รับชมแล้วก็ศึกษากันนะครับ ฝั่งผู้เล่นโอเคจะถอดหมาก เอ ไอ ก็ต้องโอ้โหหลายชั้นเหมือนกันครับ เกมตั้งรับของ เอ ไอ นั้นค่อนข้างที่จะผูกกันเหนียวแน่นเป็นแตงเมใช่ไหมครับ เอาละครับ ดูว่าทั้งคู่จะมี รูปแบบการถอดหมากขยายหมากกันยังไงให้เราได้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็ไว้ศึกษากันครับ กดไปครับสำหรับเรือตานี้ของ เอ ไอ กดโคนแดงของฝั่งผู้เล่น PlayOK ครับ ขอโยกหลบครับเพื่อความปลอดภัยครับ เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ทิ่มโคนครับ กินตัดเลยไหมครับ จังหวะนี้ กินตัดครับ เอาละครับ เอ ไอ เหมือนจะเริ่มถอดหมากทางรีบทางด้านกระดานฝั่งขวานะครับ เอ ไอ จะไม้ไหนครับ จะมาไม้ไหนครับในกระดานนี้ เอ ไอ ไม่กินนี่ครับ เลือกกินเบี้ยกลางกระดานครับของฝั่งผู้เล่น PlayOK แล้วเบี้ยตัวนี้จะขาดนะครับ นะครับ โดดม้าต้องโดดม้าขึ้นมากินครับ เอ ไอ กินเบี้ย ตัวนี้ไปตามระเบียบครับตามสเต็ป เห็นไม่เข้าท่าครับ เลือกเดินเรือมาตานี้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ขึ้นขุน ขนาบเพราะขณะนี้ขนาบเรือกดขุนของฝั่ง เอ ไอ ไว้เลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ เลือกเดินโคนขึ้นมา ฝั่งผู้เล่น PlayOK เดินเม็ดขึ้นมาตั้งรับครับ เอ ไอ เดินเบี้ยตัวนี้ทิ่มม้าจะแลกเลยไหมครับ จังหวะนี้ ของผู้เล่น PlayOK ถ้าแลกเบี้ยตัวนี้โอ้โหเอาละครับ เอ ไอ สามารถที่จะ ถอดเจาะเข้ามาทางด้านริมกระดานฝั่งซ้ายได้นะครับ ถ้า แลกเบี้ยตัวนี้นะครับ เอาละครับ เอ ไอ ใช้เบี้ยตัวนี้กินขึ้นไป ไล่ม้าครับ เอ ไอ นั้นก็ค่อยๆที่จะบีบพื้นที่นะครับ ของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับ เอ ไอ ทะแยงโคนคุณทะแยงโคนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ตัวหมากค่อนข้างที่จะไปแออัดอยู่ริมกระดานฝั่งซ้ายนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ต้องเน้นตั้งรับให้เหนียวนะครับ ว่าแล้วครับ เอ ไอ เริ่มที่จะ ขยายหมากบุกเข้าโจมตีทางด้าน ปีกซ้ายของกระดานนะครับ จะเจาะไปยังไงครับ เกมตั้งรับของฝั่งผู้เล่น PlayOK ก็ยังมีความเหนียวแน่นอยู่นะครับ นะครับจังหวะนี้โยนเม็ดขึ้นมา ต่อครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ กินตัดเพื่อทำลายเม็ดครับ เริ่มถอดหมากเข้าไปหาขุนของฝั่งผู้เล่น PlayOK ครับ จังหวะนี้ต้องใช้เบี้ยกินขึ้นมา นะครับไล่โคนครับจังหวะนี้ เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ ต้องการทำลายเบี้ยตัวนี้ครับจึงใช้โคนให้ไปกินครับแรกเลยครับ จังหวะนี้ ต้องใช้โคนขึ้นมากินครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอาละครับ เอ ไอ เริ่มถอดหมากเข้ามาแล้วครับ ฝั่งผู้เล่น PlayOK โยกม้ามาตานี้ครับ เราจะสังเกตเห็นเรือตัวนี้เนี่ยพร้อมที่จะเข้าไปซ้ำได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม น่าจะกำลังรอจังหวะนะครับสำหรับเรือทางปีกซ้ายของกระดาน ครับโดดม้ามาครับ เอ ไอ ฝั่งผู้เล่น PlayOK โดดม้าตัวนี้ขึ้นมา ดูว่าจะ ตอบโต้ เอ ไอ ยังไงครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ท่านนี้ โอ้โหม้าเปิดอย่างนี้ครับ ทางโล่งครับเลยเดินเรือเข้าไปรุกครับสำหรับ เอ ไอ หลบไปตาไหนครับสำหรับขุนเลือกหลบมาตานี้ครับ อืมอืมเอาละครับ ค่อนข้าง พื้นที่น้อยนะครับสำหรับ ตาของขุนของฝั่งผู้เล่น PlayOK ครับ เอ ไอ เลือกใช้ม้ากินเบี้ยตัวนี้ทำรุก ซ้ำไปหนึ่งทีครับ เราจะจะสังเกตเห็นเบี้ยตัวนี้นะครับ ได้ใช้งานเลยนะครับผม หลบไปไหนครับสำหรับขุนไม่หลบครับ เลือกใช้โคนขึ้นมากิน โอ้โห กินลักษณะนี้ เราจะสังเกตเห็นเรือนะครับ กดตาเดินท้ายของขุนแดงของฝั่งผู้เล่น PlayOK ไว้เลยนะครับ อันตรายครับจังหวะนี้ ถ้าไม่รีบเอาเรือขึ้นมาช่วยอาจจะ ลุกจนได้นะครับ เพราะว่าตาเดินของขุนนั้นค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตาอับแล้วนะครับ นะครับ ไปยังไงครับสำหรับผู้เล่นโอเค ชิงจังหวะครับทำลุกครับ เปิดม้าทำลุกครับจังหวะนี้ เอ ไอ หลบ เลือกกินเบี้ยฟรีนะครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK ครับ โอ้โห แล้วคุณอยู่ในลักษณะนี้นี่โอ้บอกบอกเลยว่าอันตรายนะครับ จะโยนเรือให้กินไหมครับสำหรับ เอ ไอ เอ ไอ ทำลายเบี้ยตัวนี้ครับ โยนเรือเข้าไปให้กินเลยครับผม อือหือแสบจริงๆครับ เอ ไอ จังหวะนี้ ก็ต้องกินนะครับ <laughs> ก็ต้องกินนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ กินเรือ ถ้ากินเรือแล้วทีนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆก็คงจะเห็นตาลุกนะครับ ลุกจนนะครับ ก็คือ เอ ไอ ก็ตาสุดท้ายก็ เอ ไอ ก็เดินเรือนะครับ มา ทำลุกจนที่จุดนี้นะครับผม ก็สนุกสนานอีกหนึ่งกระดานนะครับผม ทั้งได้เห็นรูปแบบการผูกหมาก แล้วก็รูปแบบการ ถอดหมาก รูปแบบการขยายหมากนะครับ ทางปีกซ้ายของกระดานเข้าไป เอ่อรอทำจังหวะนะครับ ก็เป็นหนึ่งกระดานที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเกมผูกแล้วก็เกมถอดในกระดานนี้ทั้งฝั่งของ เอ ไอ แล้วก็ฝั่งของผู้เล่น PlayOK นะครับ เอาไว้ให้พวกเราได้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็เอาไว้ศึกษากันนะครับ เผื่อว่า เอ่อหมากรุกในกระดานนี้เผื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบหมากรุกไทย เอ่อไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ สำหรับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบเกมหมากรุกแบบนี้เอาไว้ให้พวกเราที่รักแล้วก็ชื่นชอบหมากรุกไทยเอาไว้ศึกษากันแล้วก็รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เริ่มเอ่อสนใจที่จะศึกษาแนวทางการเล่นหมากรุกไทยนะครับสำหรับกระดานนี้ก็ เอ่อการทำลูกโจรในกระดานนี้ก็สอดประสานกันระหว่าง ม้านะครับ แล้วก็เรือนะครับ แล้วก็เบี้ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่ ฉากจบที่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็น่าศึกษามากครับสำหรับรูปแบบการเดินหมากในกระดานนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ ที่รักเอ่อที่ชอบเอ่อเกมบุกในกระดานนี้นะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรุก Channel ด้วยนะครับ ผมเพื่อที่จะเอ่อมีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆรับชมได้บ่อยๆนะครับ ผมก็ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.